ได้อะไรคะ
การแสดงหาพี่น้องชาวอุบลราชธานีเป็นกำลังใจจากพี่จากน้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่
เย้ดีใจด้วยนะ ลุงใหญ่ดีใจน้ำหลานบอ
หลานขายแต่วันนี้เราผมมีกำลังใจนะ
น้องครับเอาเปิดแอปขึ้นพี่น้องครับโชว์พลังครับนะครับจากพี่จากน้องที่นี่กับหมอลำเสียงหก
วันนี้เราจะดูทะเลดาวกับอีหลาไปพร้อมๆกันนะคะ
อาจารย์ครับดอกไฟลงจากน้อยแต่ว่าเป็นอย่างก็เลย
ชู้ๆนะ
ถ่ายคลิปไปนั่งนะครับผม
ชู้ๆนะคะ
ป้า
โอ้ยอ่อน
ด
ตื่นเต้นกับทะเลดาวอีหลาดิ
ซ้อนความหักความแพงจากพี่จากน้องป้าดพี่ปานดำเบิ่งดูผุนทะเลดาวแม่ตาอ่อนซ้อนบ่
คุณนะ นะครับผมเอาวันนี้เพื่อเป็นการมาเสียเวลาพี่ดอกแกว่งโทรศัพท์ไปนั่งของฝากซิงเกิลของลูกสาวลานักเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายอ๊ะอายสักคุณาพรครับ
พ่อจ๋าทะเลดาวสวยมากเลย นี่จะร้องไห้นะ
จำกันได้บ่ อีน้อยๆคนดื้อของยา ที่เคยว่า ใหญ่มาอยากเป็นนักร้อง
ไปแล้วจ้า
ได้ยิน
พ่อจ๋าก็สะออนหลานสะออนลูกสาว ไปดูทะเลดาวกันจ้า
ชีพเลี้ยงตน เคยเดินบนถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน ว่า ทุกคนเอาให้ใจ บ่ฮู้สิไปฮอดใจ แต่เว้ากับใจกลายเป็นไป บ่ได้ อยากให้ยาเห็นถึงเสียงยังทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแรงใจหลานไปสู่ความฝันเบิ่งก่อนนะ หลังคาเฮือนหัว ป่าไม้ที่ลานโต ใหญ่ จะบอกเติมใจ ผ้าใบ บางคนตกมา ลาสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า ให้มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิ บทงามๆมาฝากยาเด้อ
ผู้ใดเปิดแสงให้อีหลาน้อยขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองครับพี่น้องครับเงินไหลทองมาทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอเสียงคนทางเสียงวิหกนะครับ
อยากให้ยาเห็นถึงสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแรงใจหลาน ไปสู่ความฝันโดนโดนเด้อยา หลังคาเฮือนหัว ป่ามันที่ลานโตใหญ่ เจ้าบองเติมใจ ผ้าใบบังฝนตกมา ลานเสียเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิ่งความงามมาฝากยาเด้อ มีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อสิ่ง ความงามมาฝากยาเด้อ
นี่คือซิงเกิลแรกในชีวิตครับผม หลานยางามบอครับฝากพี่น้องชาวอุบลนะเด้อ เอาสวดๆครับพี่น้องครับ สวยงามหลายครับพี่น้องครับ เอาเปิดแสงสว่างบัดนี้อาจารย์ <laughs> ความฝันเป็นจริงเหรอเด้อลูกเด้อ อีพ่อกะซอยสานฝันให้ลูกสาวนะครับ ให้มีมือดีนะครับ ให้ได้ลองได้ล่ำนะครับ จนว่าได้ความหักความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับ ผมทรงพลังหักให้จังไฟต่อยอดให้น้องอาอายครับ ได้ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้กับหมอลำเสียงหกนกพงศกรครับ เอาบัดนี้นะครับ ผมมวลซืนกันต่อพี่น้องกระเฮ็ดบุญไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ น้ำตาไหลแล้วบัดนี้ลูกสาวไป ครับผมเป็นความหักความแพงจากพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวอุบลมาหลายครับวันนี้